คู่ต่อไปเป็นเกมที่มิตรผลสเตเดียมนะครับก็นี่เลยระหว่างราชบุรีมิตรผล FC เจอกับระยอง FC นะครับเกมนี้น่าจะเป็นโอกาสอันดีของโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลในการพาทีมเก็บ3แต้มเพราะระยองว่ากันตามตรงก็ไม่ได้แกร่งมากนัก
อืม
แต่ว่าราชบุรีเองก็ใช่ว่าจะดีอะไร
อืม
นะครับยังไม่ดีมากเท่าไหร่ยังมีปัญหาเรื่องการเล่นร่วมกันโดยเฉพาะในแนวรุกมันเหมือนกับเขาจับทางได้ว่าบอลครอสของราชบุรีน่ากลัวคนก็เลยไปเน้นป้องกันตรงนั้น
อืม อืม
นะครับก็ป้องกันการครอสของพวกสตีเฟนลองจิลนะครับปรากฏยานิกโบลี่ทำไปทำมากลายเป็นฟิลิปโรเลอร์ที่ยิงประตูได้เยอะ
ฟิลิปโรเลอร์เล่นแบ็กกึ่งมิดฟิลด์
ครับ
เขา หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเติมเข้าริมเส้น ปุ๊บถ้าถูกปิดเขาก็ลากเข้าในเขาจะมีการ
ครับ
สลับตำแหน่งหรือว่าการปรับยืดหยุ่นในแทคติกกลยุทธ์ดีกว่าทุกปีแล้วก็พาตัวเองเข้าไปอยู่ในโฟกัสในสถานการณ์ที่ ได้ยิงประตูค่อนข้างเยอะมันเป็นแทคติกกลยุทธ์ที่โค้ชกำหนดเข้าไปแหละนะครับดังนั้นก็น่าสนใจถึงแม้ว่า
ครับ
ด้านข้างจะถูกจับทางได้แต่ก็ยังเชื่อเหลือเกินว่าราชบุรีเนี่ยก็มีดีพอเจอใคร
ระยอง
ระยอง บ้านใครเอ่ย
บ้านราชบุรีครับ
ก็วิเคราะห์ง่ายๆเลยระยองก็ชั่วโมงนี้ก็ เขาก็เล่นเท่าที่เขาทำได้นะเขาก็จะพยายามประคองให้ดีที่สุดแล้วระบบวิธีการเล่นดีนะครับแต่สุดท้ายที่เด็ดที่ขาดเนี่ย ถ้าเจอ กองหน้าต่างชาติคมๆดุๆเร็วๆน่าจะต้านไม่อยู่เกมนี้ไม่ต้องวิเคราะห์เยอะครับราชบุรีเก็บ3แต้มในบ้าน
ใช่
ต้อง 3แต้มเท่านั้น
ก็ ต้อง3แต้มนะถ้ายังจะหวังไปติด1 ใน 4
หวังเป็นม้ามืดอย่างที่เราวิเคราะห์ต้อง 3แต้มในบ้านเท่านั้น
ครับ ใช่นะครับ
ครับ
นิดนึงเขาตรงระยอง จะมีแต้มหรือยังมันขาดอะไรระยองต้อง
จะมีแต้มแต่ไม่ใช่เกมนี้
แต่ไม่ใช่เกมนี้นะแต่เชื่อว่าระยองน่าจะมีคือระยองเนี่ยทำให้ต้นไม่ได้บูลลี่นะต้นทำให้นึกถึงตอนซูเปอร์พาวเวอร์จำได้ไหม
ครับ
เทียบสภาพทีมซูเปอร์พาวเวอร์
โอสถสภาเก่า
ใช่มาเป็นซูเปอร์พาวเวอร์แล้วก็เป็นทีมที่แบบโหไปก่อนเพื่อนเลย ไม่อยากให้ระยองเป็นแบบนั้นแล้วก็
แต่ว่าไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่ผมเชื่อว่า
ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะระบบเขาเนี่ยดีเขากำลังล็อกเอาระบบเข้าสู้อยู่แต่สุดท้ายที่เด็ดที่ขาดเนี่ยตัวผู้เล่นมันสู้ไม่ได้
อาตูเบนาเดส ใช่ ใช่คุณภาพ
ไอ้สมัยก่อน Empower เนี่ยสู้ไม่ได้ทั้งตัวผู้เล่นทั้งระบบทั้งการบริหารจัดการทั้งเงินดงเงินเดือนทั้งทุกอย่าง
ใช่
นะครับ
นะครับอันนี้ก็ลุ้น
ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000